It wasn't your fault.
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
Where do we go? What is this? It wasn't your fault.
แม่กลับไงอ่ะ
ขับรถกลับแล้วพลอยกลับไง
น่าจะแม่มั้ง เดี๋ยวนะ นี่แหวนอะไรอ่ะ แหวนโบราณเหรอ
แหวนนี่มันดูแปลกๆนะ เหมือนมีพลังบางอย่างเลยอะ
นี่เคยอ่านเจอในตำราประวัติศาสตร์อะ อาจจะมีคำสาปหรือซ่อนอยู่ก็ได้นะ
แต่ เราน่าจะทิ้งมันไว้ตรงนี้ดีกว่านะ มันไม่น่าใช่เรื่องดีเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวปะ ก็อาจจะแค่แหวนเก่าๆอ่ะ ฉันรู้สึกถูกชะตากับมันนะ
พลอย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้เธอดูเหม่อๆทั้งวันเลย
หลายคืนมานี้ฉันฝันร้ายอ่ะ ได้ยินเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็มีแสงสีแดง มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะจมน้ำเลย
พลอย เธออย่าคิดมากไปเลยใจเย็นๆก่อน
ฉันอาจจะแค่ คิดมากไปเองก็ได้ มันคงเป็นแค่ฝันร้ายแหละ
ฉันคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแหวนวงนี้นะ เราอาจจะต้องหาคำตอบเกี่ยวกับมัน ฉันรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่เรื่องดีเลย
พวกเธอดูนี่สิ มีตำนานเล่ามาว่า มีเจ้าหญิงคนหนึ่งอ่ะ ถูกสาปให้วิญญาณของเธอสิงในแหวนวงนี้ มันมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนที่สวมใส่อ่ะ เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดเลยนะ
นั่นอาจเป็นเหตุผลที่พลอยเปลี่ยนไปก็ได้นะ เราต้องหาวิธีหยุดมันน่ะ
แต่ฉันรู้สึกว่ามันยากที่จะถอดมันออกจากมือด้วย เหมือนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉันไปแล้วด้วย
แต่พวกเราจะช่วยเธอนะพลอย เราจะหาทางแก้ไขกับเรื่องนี้ เราเชื่อว่ามันต้องมีทางออก
วิน เขารู้นะ ว่าเธอรู้บางอย่างเกี่ยวกับแหวนมากกว่าที่เธอบอกอ่ะ
เธอพูดอะไรเกด ฉันแค่อยากช่วยเหมือนทุกคน
เขาเชื่อใจเธอนะ แต่ถ้าเธอมีอะไรที่เธอปิดบังอยู่อ่ะ มันอาจจะทำร้ายพวกเราทุกคนก็ได้นะ
มีบางอย่างที่เธอไม่ควรรู้อะ เดี๋ยวเขาดูแลเอง
ฉันแค่เหนื่อยเกินไป พักสักหน่อยก็คงดีขึ้น
ข้าไม่มีทางหนีพ้นหรอก ข้าจะครอบครองเจ้า
พลอย เธอโอเคไหม ช่วงนี้เธอดูแปลกไปเลยนะ พลอย
ฉันสบายดี ทำไมต้องถามด้วยอ่ะ
แต่เธอดูแปลกไปจริงๆนะ บอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พลอย เดี๋ยวไปไหนอะ
ดูนี่สิ แหวนเนี่ยไม่ใช่แค่ของธรรมดาแล้วนะ มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มันยิ่งดูน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลยอะ
มันเคยทำให้คนที่สวมอะ กลายเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเป็นมาก่อน
แล้วพวกเขาต้องมาจบชีวิตแบบแปลกๆ มันไม่มีใครสามารถหลุดพ้นไปจากคำสาปนี้ได้
แล้วพวกเราจะช่วยพลอยยังไงดีล่ะ
ฮัลโหลค่ะอาจารย์ หนูมีเรื่องจะปรึกษาเกี่ยวกับไฟในช่วงนี้อะค่ะ ใช่ค่ะ แหวนนี่ทุกคนที่ครอบครองมันต้องจบชีวิตแบบเดียวเลยเหรอคะอาจารย์ โอเคค่ะ นี่มันแหวนวงเดียวกันกับที่พลอยใส่เลยนี่ นี่ไงฉันเจอแล้ว แหวนนี้มีประวัติว่าเป็นเครื่องรางที่ถูกสาป คนที่สวมใส่อ่ะจะถูกครอบงำด้วยพลังชั่วร้ายเลยนะ
งั้นพวกเราก็ต้องช่วยพลอยให้เร็วที่สุด ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ใช่ เราต้องช่วยเธอ
งั้นเรารีบไปกันเถอะ
ไป พ่ออยู่ไหนวะ หาตั้งนานแล้ว
พลอย พลอยแกอยู่ไหนอ่ะ
อืม ใช่
พลอย เธอทำอะไรอยู่อะ
ฉันแค่กำลังคุยอยู่กับเพื่อนอะ
แต่ ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยนะพลอย เธอกำลังคุยอยู่กับใคร
เพื่อนฉันอยู่ทุกที่เมย์เธอแค่มองไม่เห็นอะ
พลอย ฉันว่ามันแปลกๆนะ ทำไมมันถึงทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
มันมีพลังที่ไม่ธรรมดาเลยอะ และผู้ที่สวมแหวนอะจะถูกควบคุมโดยพลังนั้น
วิน เธอรู้เรื่องนี้มากกว่าที่เธอบอกใช่ไหม เธอรู้ว่าแหวนวงเนี้ยมันอันตรายแค่ไหนอะ
ฉันแค่พยายามช่วยเหลือให้เหมือนกันหมดอะ อย่ากังวลดิ
พลอย ขอร้องถอดแหวนวงนี้ก่อนที่มันจะครอบงำเธอไปมากกว่านี้
ปล่อย สายไปแล้ว พวกแกอะไม่มีทางเอาแบบนี้ไปจากฉันได้หรอกพลอย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดการเอง
เรื่องนี้แกไม่เกี่ยววิน อย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
มันจบแล้วพลอย เธอปลอดภัยแล้วนะ
เธอคิดว่า มันจะจบเป็นยังไงเกด
วิน นี่เธอ
เรื่องที่ผ่านมา ฉันวางแผนเองนะ แต่เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันนี่แหละ ดูแลเธอเอง
การลุ่มหลง ความปรารถนาในสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่ของเรา ความอยากได้ใคร่ดี หรือความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด จะนำไปสู่ความวิบัติ แม้ว่ามันจะยากเย็นเพียงใดก็ตาม